สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เข้าครัวกับปุ๊กก่อนอื่นเพื่อนๆที่รับชมอยู่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊กทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้นะคะปุ๊กจะมาตำพริกแกงค่ะ แต่เป็นพริกแกงเจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันนะคะว่าพริกแกงเจมีอะไรบ้างค่ะ การทานเจนะคะจะไม่ใส่กระเทียมนะคะ แล้วก็หอมนะคะ ปุ๊กก็จะใส่แค่พริกแห้งแช่น้ำ ตะไคร้ ข่า ผิวมะกรูด กระชาย แล้วก็เกลือค่ะ เดี๋ยวเรามาตำกันเลยนะคะ เป็นพริกแกงแบบง่ายๆเนาะ ใส่พริกลงไปนะคะ เพราะว่าบางคนทานเจนจะทานบริสุทธิ์มากเลยนะคะ จะไม่ใส่ผักห้าอย่างที่มีกลิ่นฉุนเช่น กระเทียม หอม ใบกุ้ยช่ายอะไรแบบนี้ค่ะ ตามด้วยเกลือนะคะ พอพริกเริ่มแหลกนะคะ ปุ๊กก็จะใส่ตะไคร้ผิวมะกรูดค่ะ แล้วก็ข่าลงไปเลยนะคะ ตามต่อด้วยกระชายค่ะ บางคนนะคะทานเจแต่ไปซื้อพริกแกงตามตลาดนี่ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าเขาจะมีกระเทียมใส่ลงไปด้วยนะ ยากไหมคะ ไม่ยากนะ เราก็ตำพริกแกงทานเองได้นะคะ นี่ปุ๊กก็ตำไว้เยอะหน่อยนะ ไว้เผื่อหลายมื้อเลยค่ะ ความละเอียดความหยาบก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะคะ ว่าชอบพริกแกงหยาบมากหยาบน้อยแค่ไหนนะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ได้พริกแกงเจเอาไว้ทำอาหารทานช่วงเทศกาลทานเจแล้วนะคะ ปุ๊กก็จะใส่กระปุกเอาไว้นะคะ แล้วก็จะนำไปแช่ตู้เย็นค่ะ พอเวลาเราจะใช้เราก็นำออกมาใช้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้พริกแกงเจแบบง่ายๆนะคะ คลิปนี้ฝากเพื่อนๆที่รับชมอยู่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊กทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ